สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนนะคะ และสวัสดีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สวัสดีพร้อมๆกันเลยนะคะ และสวัสดีทุกคนเพื่อนทุกคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สวัสดีพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนเมษายน 2564 นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลนะคะ ท่านที่เกิดในราศีตุลนี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอจะอิงจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ ในการตรวจเช็คดวงชะตา แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิด เวลาอะไรก็ช่าง หรือท่านจำไม่ได้ก็ช่าง ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปตึงเครียดกับเวลาเกิด เพราะว่า แม่หมอไม่ได้เอาเวลาเกิดมาทำนายนะคะ แม่หมอจะยึดเอาเฉพาะคนที่เกิด วันที่ 16 ตุลาไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดคศอะไรพศอะไรก็ตามนะคะ ขอให้เข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ ราศีตุลหมายถึงคนที่เกิดที่ 16 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ย้ำนะคะ โอเค เมื่อเข้าใจตามนี้แล้ว เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากันว่าปีใหม่ของไทยนี้เดือนเมษาปีใหม่ของไทยนี้ ช่วงสงกรานต์นี้ดวงชะตาของเรานี้มันเป็นอย่างไรนะคะ ดีหรือไม่ดี เรามา ดูสภาพทั่วๆไปแล้วประจำเดือนเมษาดวงชะตาท่านที่เกิด ในราศีตุลนี้ก็คือ มันมักจะมีเรื่องราว ทำให้ท่านนี้ต้องอึดอัดหงุดหงิดหัวร้อนในบางเรื่องบางอย่าง และเรื่องราวที่มันทำให้ท่านหัวร้อนอึดอัดหงุดหงิดนี้ มันก็จะเกิดขึ้นเป็นช่วงๆนะคะ คือมันไม่ได้เกิดขึ้นตลอดทั้งเดือน มันก็จะมีเป็นบางช่วงที่ท่านมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างมันมากระทบในด้านจิตใจของท่านแล้วทำให้ท่านนี้ อารมณ์เสียหัวร้อนมากๆ เหมือน อยากจะ มีเกิดการปะทะกันประมาณนั้นก็ได้นะคะ ทีนี้ เรามาดูว่าสถานการณ์ที่มันทำให้เราหัวร้อนทำให้เราอึดอัดหงุดหงิด เป็นกังวลนี่มันเป็นเรื่องอะไรนะคะ เรามาเจาะดูทีละเรื่องนะคะ เรามาดูด้านธุรกิจการงานก่อนนะคะ การงานในช่วง เดือนเมษายนนี้นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะท่านที่เกิดในราศีตุลย์ด้านธุรกิจการงานดี ไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดนะคะ ด้านธุรกิจการงานไปได้ดีไปได้สวย หากท่านจะมีการพัฒนาด้านธุรกิจการงานเพื่อให้ก้าวหน้าก้าวไกลให้เห็นเป็นรูปธรรมแล้วท่านสามารถที่จะกระทำและลงมือกระทำได้นะคะแล้วท่านก็จะเห็นผลสำเร็จติดตามมาเลยนะคะ และนอกจากนี้ด้านธุรกิจการงานก็ยังมีคนมาช่วยเหลือท่านมากมายเลยนะคะไม่ว่าท่านทำเป็นเจ้าของบริษัทห้างร้านอะไรนี่ท่านก็จะมีผู้คนแนะนำวิธีการดีๆมาสู่ตัวท่านช่วยเหลือตัวท่านให้มีการพัฒนาการงานของท่านให้ได้ก้าวหน้าก้าวไกลดีนะคะ หรือ รวมไปถึง ลูกน้องอะไรนี้ก็ยังช่วยเหลือ ในธุรกิจการงานของท่านให้ก้าวหน้าก้าวไกลไปได้ดีนะคะ ไม่มีปัญหาอันใดในด้านการงานเลยนะคะ แม้กระทั่งคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกันนะคะ ช่วงระหว่างเดือนเมษายนนี้ ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอาชีพอะไรก็ตามนะคะ อาชีพอะไรก็ตามมันโฉลกกับท่านดีมากเลยนะคะในช่วงเดือน เมษายนนี้ขอให้ท่านตั้งหน้าตั้งตาทำไปเลยเพราะว่ามันถูกโฉลกกับท่านทุกอาชีพ มันจะเป็นอาชีพที่ทำมาค้าขึ้นดีมากเลยในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ช่วงเมษายนนี้มันการงานอาชีพของท่าน จะทำให้ท่านนี้ได้ดีมีชื่อเสียงมีคนบอกกล่าวต่อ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 กันไป บอกต่อต่อกันไปหลั่งไหลมารับใช้บริการท่านมากมายเลยนะคะเป็นช่วงที่ท่านได้เป็นปลื้มได้ยิ้มรับในด้านธุรกิจการงานท่านดีมากเลยนะคะ การงานสร้างเงินเงินสร้างงานงานสร้างเงินมันจะเป็นอยู่อย่างนี้นะคะ ในการงานทีนี้ นักศึกษาเล่าเรียนก็เหมือนกันในช่วงระหว่างเดือนเมษายนนี้หากแม้นว่า ตัวท่านเรียนจบสำเร็จใหม่ๆอยากจะไปหาสมัครงานทำในช่วงระหว่างเดือนเมษายนนี้สามารถที่จะไปสมัครงานแล้วก็จะได้งานนะคะก็คือดวงไม่ตกงานนะคะ ก็จะมีคน มีเมตตาเอ็นดูรับเข้าทำงานไปสมัครงานที่ไหนที่ไหนก็คล่องตัวนะคะก็ประสบความสำเร็จนะคะ หรือหากใครจะไปสอบอะไรก็ตามในช่วงเดือนเมษายนนี้ ท่านที่เกิดในราศี ตุลย์ หากมีการว่าจะไปสอบแข่งขันอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเดือนเมษายนนี้ ท่านประสบความสำเร็จดีนะคะไม่มีปัญหาในด้านการงานเลยนะไม่มีปัญหาในด้านการสอบแข่งขันเลยนะคะท่านดวงดีในเรื่องนี้ ต่อไปเรามาดูด้านการเงินนะคะ ทีนี้ว่าดวงของท่านโอเคมันโดดเด่นดีเด่นในด้านการงาน ทีนี้มันก็จะเป็นเหมือนที่แม่หมอพูดแต่แรกแล้วว่าท่านจะอารมณ์เสียหัวร้อนหงุดหงิดอึดอัด มาดูแล้วทำไมท่านถึงต้องหัวร้อน มาดูในเรื่องการเงินแล้วเนี่ย มันยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังเลย เพราะว่า มันยากเย็นเหลือเกินในด้านการหาเงินหาทองในช่วงระหว่างเดือน เมษานี้ทำบางคนเนี่ยทำมาค้าขึ้นก็จริงได้เงินได้ทองมาก็จริง แต่ว่ามันเหมือนเข้ามือซ้ายออกมือขวาเข้ามือซ้ายออกมือขวามันมีแต่เรื่องราวที่จะจำเป็นที่จะต้องได้จับจ่ายใช้สอยเงินทองมากมาย แทนที่จะได้เก็บได้ฝากได้ออมมันก็ไม่เป็นเช่นนั้นมันก็มีเรื่องต้องได้จ่ายเงินบางครั้งไม่พอจะจับจ่ายใช้สอยด้วยนะคะ คือมันยังการเงินมันยังติดขัดในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ นี่แหละที่ ท่านต้องอึดอัดหัวร้อนหัวเสียง่ายๆเพราะว่า บางครั้งหาเงินมาได้นี้ตั้งใจจะทำนั่นแต่ทำนี่มีโครงการทำนั่นทำนี่อ้าวมันก็มีเหตุว่ามีอุปสรรคจะต้องเอาเงินไป จ่ายนั่นจ่ายนี่ไม่เพียงพอในการที่จะกระทำบางสิ่งบางอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สรุปแล้วได้อย่างเสียอย่างได้อย่างคือการงานดีเสียอย่างคือการเงินนะคะ ต่อไปมาดูด้านแห่งความรักนะคะความรักทั่วๆไปของชาวราศี ตุลย์ในเดือนเมษายนนี้ ก็ถือว่าความรักของท่านนี้อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ทีนี้ว่าแม่หมอจะแยกความรักเป็นสองแบบนะคะ 1. ความรักสำหรับคนโสด 2. ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูความรักสำหรับคนโสดคนโสดหากแม้นว่าที่ผ่านๆมายังไม่มีใครมารักมาชอบมาจีบยังไม่มีใครมาขายขนมจีบท่านพอมาสู่เดือนเมษายนนี้ปีใหม่นี้ช่วงสงกรานต์นี้ ท่านก็จะโชคดีไปเที่ยวสงกรานต์อยู่ดีๆก็จะมีคนมาขายขนมจีบให้ท่านก็ได้นะคะและในการมีคนมารักมาชอบมาจีบท่านในช่วงเดือนเมษายนนี้ มันเป็นช่วงจังหวะดวงดีในด้านแห่งความรักมาจีบกันก็จีบติดง่ายนะคะมีการพึงพอ ตาถูกตาต้องใจกันตา หน้าอะไรล่ะ ดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจอะไรประมาณนี้มันก็คือจูนกันติดได้ไวนะคะ หรือท่านที่มีคู่รักอยู่ก่อนหน้านี้ พอมาสู่เดือนเมษาช่วงสงกรานต์นี้ก็มีความสวีทหวานกันดีนะคะ ขอให้ท่านนี้ไปทำบุญทำทานรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะคะช่วงสงกรานต์นี้ แล้วขอพรแล้วท่านก็จะมีความสุขทั้งใจและกายนะคะ ก็มีความสุขดีมากสำหรับคนที่มีคู่รักนะคะทีนี้ถามว่า คนโสดยังไม่มีคนมารักมาชอบก็จะมี คนที่มีคนมารักมาชอบแล้วความผูกสัมพันธ์ก็ดี ดังนั้นถามว่าสามารถลงเอยสละโสดได้ไหมแต่งงานได้ไหม คำตอบก็คืออาจจะยังไม่สละโสดนะคะ เพราะว่าท่านอาจจะยังอยากจะดูศึกษานิสัยใจคอไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะคะ ถึงอย่างไรถึงแม้ว่ายังไม่ลงเอยยังไม่ต้องการแต่งงาน ยังไม่ต้องการมั่นหมาย ความรักความผูกสัมพันธ์ของท่านมันก็ยังไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอันใดนะคะ ยังมีความสุขปรีเปรมในหัวใจดีอยู่เหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่นี้ก็หมายถึง คนที่แต่งงาน คนที่ไม่ได้แต่งงาน คนที่จดทะเบียนหรือไม่ได้จดทะเบียนก็ได้แล้วมาอยู่รวมกัน นี่แหละคือลักษณะความรักของคนที่มีคู่นะคะ ด้านความรักคนที่มีคู่แล้ว ความรักความผูกสัมพันธ์ก็ดีนะคะ ไม่มีปัญหาอันใดเลย มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน มีการให้เกียรติกัน มีศีลเสมอกัน มีศีลธรรมต่อกัน มีความชื่นชมซึ่งกันและกัน สามีภรรยาก็ต่างเห็นคุณค่าคุณงามความดีซึ่งกันและกัน เป็นช่วงจังหวะเดือนที่ท่านมีความสุขทั้งสองคนเลยนะคะ ทั้งสามีและภรรยาเป็นช่วงเดือนที่มีความสุข เป็นช่วงเดือนที่ท่านจะสามารถจับเข่าคุยกันปรึกษาหารือกันในสิ่งที่ท่านต้องการ ท่านต้องการเรื่องอะไรปรารถนาอยากให้คู่ครองของตัวเองเป็นอย่างไรทำอย่างไร มาสู่เดือนเมษายนนี้ท่านสามารถปรึกษากันได้จับเข่าคุยกันได้ แล้วผลตอบแทนมันก็โอเคดีมากๆ มีความสุขซึ่งกันและกันดีนะคะ ครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุขรวมไปถึงลูกเต้าก็มีความรักใคร่มีความกตัญญูกตเวทิตาต่อบิดามารดาต่อปู่ย่าตายายดีนะคะ เป็นช่วงครอบครัวสุขสันต์หรรษาดีมากๆเลยนะคะ ช่วงเดือนนี้ ขอให้หมั่นทำบุญทำทานด้วยนะคะ บุญกุศลจะหนุนนำชีวิตของท่านได้รับแต่แสงสว่างนะคะ โอเค การงาน การเงินความรักไปแล้ว ต่อไปเรามาดูเรื่องเคราะห์นะคะ ทีนี้มันก็จะไปเข้าสู่ที่แม่หมอบอกว่า โดยสภาพทั่วไปแล้วท่านจะอึดอัดหงุดหงิดหัวร้อน เรามาดูหัวร้อนเรื่องอะไรที่แม่หมอบอกไปแล้วก็คือหนึ่งเรื่องการเงินมันยังทำให้ท่านหัวร้อนอยู่ ประการที่สองก็คือ ภายในเดือน เมษายนนี้ มันจะมีสถานการณ์หนึ่งเกิดขึ้น คือมันเป็นช่วงจังหวะดวงของท่านมันอ่อนตัวมากๆเลย หรือพูดภาษาโหราศาสตร์ก็คือดวงของท่านนี่ยังมีเคราะห์อยู่นะคะ เคราะห์ในที่นี้มันก็อาจจะมีเคราะห์ทั้งทางใจและเคราะห์ทั้งทางกายนะคะ เรามาดูข้อทางกายก่อนนะคะ บางท่านที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยมาก่อนหน้านี้ พอมาสู่เดือนเมษายนนี้ การเจ็บไข้ได้ป่วยของท่านถ้าถามว่ามันจะ ทุเลาลงได้ไหมมันจะรักษา หายขาดโดยสิ้นเชิงได้ไหมคำตอบก็คือ มันยังต้องรักษากันอยู่โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่มันยังทรงตัวอยู่นะคะมันยังทรงตัวอยู่หรือบางท่าน การเจ็บไข้ได้ป่วยที่ท่านรักษามาเนิ่นนานไม่หาย อาจจะมาถึงขั้นว่าได้ลงมือผ่าตัดก็ได้นะคะ จะผ่าตัดเรื่องอะไรก็ได้ในช่วงเดือนเมษายนนี้มันมีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นนะคะมันมีแนวโน้มว่าเหมือนเลือดตกยางออกประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูด้านทุกข์ทางใจนะคะ ทุกข์ทางใจนั้นก็คือในระหว่างเดือนเมษายนนี้ ท่านมักจะได้ยินข่าวได้ยินเรื่องอะไรไม่ค่อยดีมากระทบกระทั่ง ในด้านจิตใจของท่านบางที ก็ได้ยินเรื่องไม่ดีจากคนนั้นได้ยินเรื่องไม่ดีจากคนนี้แล้วมาทำให้ท่านนี้ต้อง ปวดแปลบในหัวใจอย่างนี้ก็ได้นะคะบางคนก็มาพูดเหน็บแนมเสียดสีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะเป็นช่วง ที่ท่านบางครั้งหากท่านคาดคะเนเรื่องอะไรก็ตาม ในสิ่งที่ท่านปรารถนามากๆเรื่องอะไรก็ตามที่ท่านปรารถนามากๆในช่วงเดือนเมษายนนี้ ขอให้ท่านจงทำใจไว้นะคะอย่าพึ่งไปมุ่งหวังแห่งความสำเร็จให้มากนะคะ เพราะการมุ่งหวังที่จะให้เกิดความสำเร็จดั่งใจนั้น มันจะเกิดการพลิกล็อกได้นะคะมันจะอกหักได้นะคะ ขอให้พึ่งความสำเร็จว่า 50-50 นะคะเพื่อเราจะได้ไม่ต้อง ผิดหวังมากนะคะเพราะว่าช่วงเดือนเมษานี่มันเป็นเหมือนคล้ายๆลุ้นอะไรมันเหมือน ลุ้นเท่าไหร่มันก็ยังไม่เห็นผลมันจนถึงหืดขึ้นคอนั่นแหละนะคะจะเป็นอย่างนี้มากกว่า อดทนเข้าไว้นะคะหมั่นทำบุญทำทานนั่งสมาธิไปท่องเที่ยว บางทีการที่เราไปท่องเที่ยวที่ใดที่หนึ่งหรือว่าไปทำบุญเราก็จะได้แสงสว่างในการมีสติการมีความคิดที่ดีมาพัฒนาตัวเองให้เป็นสุขได้นะคะ โอเคเราต่อไปเรามาสรุปดูว่าเป็นอย่างไรในเดือนนี้ ด้านปัญหาจริงๆแล้ว มันปัญหาหนึ่งที่ไม่มีก็คือท่านอยู่ดีกินดีนะคะ ถึงแม้ว่าการเงิน มันจะยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังก็ตามแต่ว่า ดวงการเงินของท่านมันก็ยังไม่ถึงขั้นว่าได้ติดขัดขัดสนไม่ถึงกับล้มละลายไม่ถึงกับว่าต้องไปโอ้โหอดดิ้นรนกู้หนี้ยืมสินอะไรประมาณนี้นะคะมันก็ยังเอาตัวรอดอยู่เหมือนกันนะคะและที่สำคัญครอบครัวก็ยังดียังให้กำไรยังให้ ยังให้พลังรักซึ่งกันและให้ กำลังใจซึ่งกันและกันดีอยู่นะคะ โอเคสำหรับ ท่านที่เกิดในราศีตุลในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ แม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตาทั้ง12ราศีทุกๆเดือนเลยนะคะและทุกเดือนทุกปีจะตรวจเช็คดวงชะตาทั้ง12ราศี ทีนี้วันนี้ราศีตุลในเดือนเมษาก็จบไว้เพียงแค่นี้เราคอยมาพบ กันอีกรับชมรับฟังอีกครั้ง ในราศีตุลในเดือนพฤษภานะคะเดือนหน้าเรามารับชมรับฟังกันอีกครั้งนะคะ ทีนี้ก่อนจากกันขอให้ทุกท่านนี้ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะและมาเป็น FC แม่หมอประจำแล้วเราก็จะได้รู้ท่วงทันในสถานการณ์ดวงชะตาของเราเพื่อที่จะได้มาแก้ไขสถานการณ์ได้ทันท่วงที หากใครมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามเมื่อรับฟังแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจหรืออยากจะรู้เป็นดวงส่วนตัวของเราโดยตรง ก็ เขียนคอมเมนต์มาถามแม่หมอก็ได้นะคะบอกวันที่เดือนพศท่านเกิดแล้วถามมาว่าท่านอยากรู้เรื่องอะไรแม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาให้ท่านฟรี ตรวจให้ด้วยความจริงจังและจริงใจนะคะ และก็ อย่าลืม ก่อนจากกัน กด Subscribe อีกครั้งแม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ แม่หมอขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะไพ่ยิปซีนี้ มีความขลังความฉมังแม่นยำยิ่งนักนะคะหากท่านไม่สะดวกมาดูดวงชะตากับแม่หมอเราก็คุยกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะดูดวงทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะที่เข้ามารับชมและขอขอบคุณ FC ที่เป็นคนต่างชาติที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปแม่หมอด้วยนะคะขอขอบคุณมากๆค่ะ Thank you so much. Thank you so much.